สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูอลิสาจะมาเจอกันในชั่วโมงวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้ก็เป็นตอนที่2เป็นเรื่อง การเพาะต้นอ่อนทานตะวัน นะคะ วันนี้ก็จะมี นักเรียนตัวอย่างมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยศักดิ์อันทัพครับ อยู่ประถมศึกษาปีที่3/4ครับ
นักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะ มาดูด้วยกันนะคะ การเพาะต้นอ่อนทานตะวัน อุปกรณ์มีอะไรบ้างปิรตะรู้จักอะไรบ้าง อันนี้อะไร ตะกร้า
ปากกา
<laughs> ตะกร้า อันนี้อะไรรู้จักไหม
ดินค่ะ
ดิน อันนี้ เขาเรียก กาบมะพร้าว
กาบมะพร้าว
แต่เรามาหั่นฝอยก่อน
ครับ
อันนี้ต้นอ่อนทานตะวันเราจะซื้อเป็นถุงใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นซองเล็กๆก็ได้นะมีขายตามร้านค้าทั่วไป
ครับ ครับ
ก่อนทำ ก่อนเราจะมาปลูกกันเนี่ย เมล็ดทานตะวันเราต้องมาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำสัก 6 ถึง 10 ชั่วโมงนะ
ครับ
เดี๋ยวปิรตะก็ลองหัดทำแต่วันนี้มาสอนเพื่อนๆทำกันก่อน อันนี้ครูแช่มันเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
แช่มา 6 ถึง 10 ชั่วโมง เสร็จแล้วให้บ่ม บ่มก็คือเอาผ้าห่อ หรือเอาทิชชู่ก็ได้ นี่ครูเอาทิชชู่ห่อ
อ๋อ
ปรากฏว่าดูสิ เอาทิชชู่ห่องอกแล้วเห็นไหม
โอ้ใช่ค่ะ
นะแค่1 คืนเอง อันนี้เราจะช่วยให้มันงอกได้ง่ายขึ้นนะ
มันงอกเร็วมาก
เราก็เอานี่ออกเลยทิชชู่ ลองทำดูนะงอกสวยงามเลย ถ้าเราไม่แช่เนี่ยจะขึ้นช้า อันนี้เราช่วยย่นระยะเวลาในการงอก นะ เคยกินไหมต้นอ่อนทานตะวัน เคยกินยัง เดี๋ยวให้เราปลูก7 วันแล้วกินได้เลย เดี๋ยวเราปลูกไปก่อนครบ7 วันแล้วเรามาทำอาหารกินกัน
อาทิตย์หนึ่งกินได้เหรอครับ
อาทิตย์เดียวเอง
แห้งหมดแล้ว
มีโปรตีนสูงมากเลย อันนี้เอาไว้ก่อน เริ่มต้นเรามีตะกร้าอยู่แล้วง่ายๆที่บ้าน นักเรียนคนไหนมีเข่งขนมจีนก็ได้นะ
อ๋อครับ
เป็นกระมังก็ได้ ตะกร้าเล็กๆก็ได้นะ ตะกร้าเรามีรู เดี๋ยวปิริตาต้องเอา กระดาษวางก่อน
อ่า
ลองทำดู เอาวาง เอาวางนี้ เอาวางด้านในด้วย ด้านในนี้ สักสองชั้นดีไหม
ครับเราก็สองชั้นเดี๋ยวไม่น่าจะ
สองชั้น
มีครับ
รองเพื่ออะไรเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้มันตกไป
กันดินรั่วไหลมีกระดาษรองเรียบร้อยกันดินรั่วไหลเสร็จแล้วเรามีขุยมะพร้าวเทตะใส่มะพร้าวไปนิดหน่อย
โอเค นี่นะคะ จะใส่ไปสักนิดหน่อยนะครับ
ใส่ไปนิดหน่อยพอ แต่ลองก้นไว้ก่อน อันนี้เราใช้มะพร้าวมันก็จะช่วยอมน้ำไว้นะก็จะมีความชื้น
อ๋อ
ถ้ามะพร้าวอย่างเดียวปลูกแล้วมันจะ ไม่มีธาตุอาหารเราต้องใช้ดินด้วยนะ
อ่าครับ
เดี๋ยวครูช่วยเอาใส่ดิน ลงไป อันนี้ดินผสมขุยมะพร้าว
อ๋อครับ
ใส่ดินนะเกลี่ย ให้ทั่ว แล้วดินเราต้องเหลือไว้เพื่อกบเมล็ดด้วย ปลูกเสร็จแล้วก็ต้องมีดินอยู่บนเมล็ดด้วย
อ๋อ ครับ
เกลี่ยดินทั่ว ดินอันนี้ก็ซื้อได้ทั่วไปนะตามร้านขายต้นไม้ก็มีขาย เสร็จแล้วเรามีเม็ด ทานตะวันช่วยกันหว่าน
ครับ
เราเรียกว่าหว่านโรยไปทั่วๆเลย อันนี้เราจะกินต้นอ่อนเราหว่านแน่นๆได้เลย
อ่า
ช่วยกันหว่านทั่วๆเลย หนาๆเลยไม่เป็นไร นิ้วเกลี่ยเกลี่ย เอาหมดนี่เลย แค่นี้เราก็จะได้กินต้นอ่อนเยอะเลยเนี่ยเป็นร้อยเลยนะ
เดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เนี่ยเป็นร้อยต้นเลยแหละ7 วันเราก็ได้กินแล้ว เอาหมดเลย
นั่นแหละ
เอาหมดเลย ทั่วยังเกลี่ยทั่ว เกลี่ยทั่วเลย ให้เพื่อนๆดูดิ
อืมครับ
เพื่อนๆดูนะเกลี่ยจนทั่วเลย เสร็จแล้วเอาดิน โรยด้านหน้าอีกเล็กน้อย ถ้าเราไม่โรย
จะเพื่อ เพราะจะ กบพวกเมล็ด ใช่ไหมครับ
กบเมล็ดลองทำลองทำโรย ทั่วๆใช้นิ้วเกลี่ยทั่วๆ นะมีมะพร้าวปนมาเยอะ
โอ้โห
แค่นี้ได้ ย เรียนเกษตรไม่ต้องกลัวเปื้อน เรียนเกษตรต้องสัมผัสดิน ต้องรู้จักดิน
โอเค
ให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
นี่ครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรดน้ำรดน้ำ รดน้ำ ใส่ขวดเจาะรูมาแล้วเจาะฝามาแล้ว เราเตรียมอุปกรณ์ รดให้ทั่วเลย รดน้ำเวลาเดียวพอนะ
อ๋อครับ
รดตอนเช้าอย่างเดียวพอเอาไว้ชุ่มเลย
โอเค
แล้วพอ เช้าเราก็มา รดน้ำใหม่อีกทีหนึ่งวางไว้ในที่ร่มนะคะวางไว้มุมบ้านตรงไหนก็ได้ แถมนิดหน่อยริมริม
ครับ
ริมริมแถมหน่อย
โอเค
7 วันมาเจอกันบอกเพื่อนๆ7 วันมาเจอกันนะครับ
7 วันมาเจอกันนะครับ
เราจะมีต้นอ่อนทานตะวันไว้กินกัน สวัสดีเพื่อนๆบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย